สบายดีพี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศ สบายดี FC ใหม่ FC เก่าของปลาสาวลาวใต้เด้อจ้ะ กลับมาพบมาพ้อกับน้องปลาสาวลาวใต้คือเก่าคือเดิมเนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ปลากะเดินทางออกจากอำเภอปางกู่เนาะพี่น้องนะ ป้ายก็จะขึ้นบอกเนาะพี่น้อง อำเภอปางกู่ ปลาน่ะกำลังเดินทางจะไปตลาดขุขันธ์เนาะพี่น้อง หรือว่าเดินทางไปอำเภอขุขันธ์นั่นเองเนาะ ไปตลาดของอำเภอขุขันธ์จ้า ตอนนี้ก็เดินทางไปเนาะจ้าพี่น้อง จะไปซื้อของเนาะพี่น้อง ไปซื้อของอยู่ของกินน่ะเนาะ อยู่ตลาดของอำเภอปางกู่ ของอยู่ของกินบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยจ้าพี่น้องจ้า
เดินไปนู่นนี่ เดินไปข้างหน้านู่น ไม่เดินไปข้างหน้า จะเดิน
ตับไก่บ่ บ่ ตับไก่
เห็นไหม แม่ทำอะไรเนี่ย เอาโปะ นี่ไงองุ่นเห็นไหม ป๊าป๊าซื้อองุ่นให้หน่อย
เลือกได้ค่ะ กิโลละ 100 ค่ะ
ให้โลนึงเลย
เลือกไหมคะ
ดูนี่ ดูองุ่นนี่ ดูองุ่น โอ้ ปลาหมอสวยจังเลย ปลาหมอตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เบิ่งแน่ ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาเข็ง
Papa! Papa!
เตรียมตัวพักได้เจ็ดสีแล้ว
นี่ไปดูป๊าป๊าซื้อเลย
คนนู้นมาก็กิ๊ก คนนี้มาก็กิ๊ก
ย่างมามันเห็นอยู่ นั่นแหละ คน คน
กินของเล่นก็พอแล้วหนูอะ บ่มีดอก
ไป ไป
เบิ่งเนี่ย เห็นขนมจะเอาขนมอีกแหละ
นั่นนะ ขนมไข่ขี้เกียจมัน
แม่จะถ่ายวิดีโอของแม่ ไปกลับกลับพอแล้ว หนักมากเลย หิ้วทั้งของ จับทั้งคน ชีวิต เอายืน ถือเลย หนักไหม ถือก่อน มานี่ แม่ถือให้ เอามา แม่ถือให้ อู้ย อยากได้ ไม่รู้จะถือ ไป ไปกลับบ้านเรา ป๊าป๊า ซื้อผักกระโดนให้แน่ นี่เด้ กระโดดน้ำ แม่น ผักนมยาน ผัก พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งลูกข่อย มันสิไปอย่างเดียวเลย เบิ่งแน่ มันสิไป หิ้วของเล่นถูดินไปเลย ประกาศประกาศเลย บ่ได้ย้านไผ
อันไหนคะ ผักไหมคะ
เดินดีๆ ดูรถด้วย เดินดูรถด้วยลูก เดินดีๆ ดูรถ หนักแขนแฮง ไปถ่าป๊าป๊าอยู่รถพุ้นลูก ไปพุ้น แล่นไปรถเถอะพุ้น ไป โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งข่อยทรหดอดทนขนาดใด ข่อยถือดึงแขนลูกข่อยจนแดงเบิด <laughs> สิไปอย่างเดียว ลูกก็อยากเลี้ยง คลิปก็อยากถ่าย เออ เดี๋ยวป๊าป๊ามานู่น ไปรถนู่น โอ้ย ใหญ่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องจ๋า ของข้อย แล้วจะเบิ่งฮอยในแขนข้อย โอ้ย แขนน้อย ถ้าไม่จิ้มแขวนี่ ไปไปไป เดี๋ยวรถมาแล้ว มานี่ รถมา จับมือ แขนแดงไปแล้ว เร็วๆ เดินมา นู่น รถอยู่นู่น รถเราอยู่นู่น คันมันสั่นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เด้อจ้ะ มันถือของนำแล้วก็ถือกล้องนำ จูงแขนลูกนำพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตอนนี้ป้ามาตลาดอำเภอขุขันธ์เด้อพี่น้อง มาตลาดขุขันธ์ เพราะว่าตลาดปางกู่น่ะมันน้อย ของมันบ่ค่อยมีหลายพี่น้อง ก็เลยมาตลาดขุขันธ์ มาซื้อของไหว้มื้ออื่น เพิ่นสิไหว้ตายาย โอ้ย นี่เบิ่งคน ถ้าป๊าป๊าอยู่นี่ล่ะลูก รออยู่รถนี่ล่ะ เดี๋ยวป๊าป๊ามาแล้ว ทีน่า ทีน่าจ๋า โอ้ย วางนี่เด้อ ข่อยหนักข่อย วางก่อน หนักมากเลย วางก่อน เออ ไผสิว่าจะได้ก็ว่า วาง หนัก โอ้ย แขน โอ้ ตาย แขน โอ้ย แขนก็น้อยๆ คนก็จะจ่อย คือคนบางคนดอก โอ้ย แม่จับแขนละ แม่ขอโทษเด้อ แดงหมดเลย หิวกันอีลุงตุงนัง ขอโทษนะคะ ขอโทษนะที่จับหนูแรง หนูแล่น มีแต่อยากไปหาร้านขายของเล่น มานี่ก่อน เปิดตู้ไม่ได้ รอป๊าป๊าก่อน กุญแจอยู่กับป๊าป๊า สบายดีอย่างเป็นทางการพี่น้อง FC โอ้ย เมื่อย เมื่อยคักพี่น้องเอ้ย เมื่อยคักเมื่อยแน่ ย่างใต้ออกเลยพี่น้องมื้อนี้ อะไรคะ ลูกสาวกระดื้อ อย่าไปเด้อ อย่ารถเด้อ อย่ารถ มานี่ วางของเล่นวันนี้ก่อน หนักวะ วางลง ของเล่นเพิ่นก็ซื้ออันนั้นพี่น้อง แล้วแต่งหน้าเพิ่นเด็กน้อย โอ้ยเนาะ <laughs> ของเล่นกับขนม โอ้ ของเล่นกับขนมไข่ขี้เกียมพี่น้อง ลูกสาวข่อย เหรอ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยเล่น ขนมไข่ขี้เกียม ขนมไข่ขี้เกียมพี่น้อง พี่นาซื้อขนมไข่ขี้เกียม ของแซ่บๆ บ่อยากเนาะทีน่ะ ไปซื้ออีหยังจังซี่ อะไรคะ สิแกะจังได๋ ฮอดเฮือนจั่งแกะตัวลูก
มามีเบ้
สีหยังนี่
สีส้ม
ไม่ใช่สี ไหนสีส้ม ไหนสีส้ม
ส้ม
โอ้ สีส้ม
มามีเอเบ
อันนี้ก็สีชมพูเด้อ
เอเบ เอเบ เอเบ
ไหน เหรอ มันสิเล่นบ่ ตั้ง 90 บาท โอ้ย คุณป้ามาแล้ว <laughs> ย่างขาต่อกันมาเลย หนักแฮงพี่น้อง พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอตัวลาพี่น้อง FC ไปก่อนเด้อจ้า สิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆ เด้อจ้า อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย ไม่มีไอติม ไอติมไม่มี
หัวกะฟู
นั่นดิ
มืดตื้อๆ เลย โอ้ เป็นตาย้านแฮง เป็นตาย้านหนาแฮงเวลาถืออันนี้ <laughs> ความมืด โธ่ นั่งเล่นนั่นเลยบ่ หมา
มานั่งเล่นกับสร้างมันแล้ว
มาดิ